รู้ผู้ชายอย่างกูไม่ได้กลัวแกงอุปสรรคมากมายมันก็มีเองปล่อยให้มันผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีเองมันก็ดีเองเอง หรืออย่าไปเสียน้ำตากับอะไรที่มันไม่ดีหรืออย่าไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่มีทุกอย่างมันมีที่มาและมันก็ยังมีวิธีทุกอย่างมีทางออกขอแค่เราพร้อมไม่ว่าต้องเจออะไรตัวเราต้องพร้อมเผชิญต่อให้มันร้อนแค่ไหนตัวเราก็พร้อมจะเดินต่อให้หนักหนาแค่ไหนเราก็จะสู้ให้ไหวเราจะไม่ยอมเหมือนใครเราจะไม่ยอมเหมือนใครรู้ผู้ชายอย่างกูไม่ได้กลัวแกงอุปสรรคมากมายมันก็มีเองปล่อยให้มันผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีเองมันก็ดีเองเอง และต่อให้เราต้องเจอเรื่องร้ายสักแค่ไหนก็อยากให้บอกตัวเองแค่เรื่องแค่นี้เองประสบการณ์ดีๆเราก็ควรจะเก็บเอาไว้แต่เรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันทิ้งไปไม่ต้องไปกุ้มใจไม่ต้องไปใส่ใจและคนเราจะทำให้ดีไม่ดีไม่ได้เป็นที่ใครมันอยู่ที่ตัวเราเองไม่ต้องไปโทษใครหรืออย่าไปโทษใครไม่ต้องไปโทษใครรู้ผู้ชายอย่างกูไม่ได้กลัวแกงอุปสรรคมากมายมันก็มีเองปล่อยให้มันผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีเองมันก็ดีเองเอง หรืออย่าไปเสียน้ำตากับอะไรที่มันไม่ดีหรืออย่าไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่มีทุกอย่างมันมีที่มาและมันก็ยังมีวิธีทุกอย่างมีทางออกขอแค่เราพร้อมรู้ผู้ชายอย่างกูไม่ได้กลัวแกงอุปสรรคมากมายมันก็มีเองปล่อยให้มันผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีเองมันก็ดีเองเอง ประสบการณ์มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้เว้ย แล้วก็อย่าไปกลัวเว้ย เพราะมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป สู้ต่อไปเว้ย